ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นบรรยากาศ ที่บ้านป่องนักค่ายสุศักดิ์มนตรี อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ที่บ้านป่องนักของเรานี่ เป็นประวัติศาสตร์เป็นพิพิธภัณฑ์ทหาร ที่มีความสำคัญของเมืองลำปางเป็นอย่างมาก อยากบอกทางพี่น้องประชาชน ได้รับทราบว่า บ้านป่องนักของเรานั้น เป็นที่ประทับ เดือนประทับพระพลาถึง2รัชกาลด้วยกันนะครับ ในปี 2469 รัชกาลที่ 7 ท่านได้เดินทางมาที่มณฑลพายัพ แล้วได้มาประทับแรมณที่บ้านป่องนักแห่งนี้ และในลำดับต่อมาได้มีปีพ.ศ. 2501 ในหลวงรัชกาลที่ 9 เรา ท่านได้มาเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือและท่านก็ได้มาประทับแรมที่บ้านป่องนักแห่งนี้เพราะนั้นบ้านป่องนักแห่งนี้จึงเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่สองรัชกาลของพระมหากษัตริย์ไทย ได้มาประทับที่นี่ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือบรรยากาศรอบบ้านป่องนัก มีดอกไม้มีต้นไม้มีมุมพักผ่อน มีกาแฟที่รสชาติอร่อยสามารถนั่งฟัง นั่งดูพูดคุยกันไม่กำหนดเวลาที่จะต้องออก ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกาได้สามารถนั่งได้ตลอดนะครับพูดคุยบรรยากาศที่ร่มรื่นอยากชวนพวกเรามาถือว่าบ้านป่องนักนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารที่สำคัญของเมืองลำปาง เชิญมานะครับปีใหม่ปีนี้ ถ้ามาถึงลำปางแล้ว ต้องมาบ้านป่องนักครับ
ค่ะ และก็เป็น